เคยสังเกตไหมครับว่ารูของเต้ารับหรือรูของปลั๊กไฟจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ รูหนึ่งเล็กรูหนึ่งใหญ่ รูที่เล็กกว่าผู้ผลิตระบุเป็น L รูที่ใหญ่กว่าผู้ผลิตระบุเป็น N เหตุผลที่ผู้ผลิตผลิตออกมาให้รูมันไม่เท่ากันน่ะก็มีเหตุผลนะครับ เพราะว่าสวิตช์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายตัวเลยล่ะ ที่สวิตช์ของมันทำหน้าที่ตัดสาย L เส้นเดียว เพื่อเป็นการบังคับเสียบ เพื่อต้องการให้สาย L น่ะมันตรงกับสวิตช์ของเครื่องใช้ไฟฟ้า เวลาปิดสวิตช์ของเครื่องใช้ไฟฟ้า มันจะได้ไม่มีไฟไปรอในตัวเครื่อง ด้วยเหตุผลนี้ผู้ผลิตก็เลยต้องผลิตออกมา ให้มันมีรูเล็กรูหนึ่งรูใหญ่รูหนึ่งเพื่อเป็นการบังคับเสียบกับปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้า เคยสังเกตไหมครับว่า ปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตัวขาของมันก็จะใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเสียบไม่ตรงตำแหน่งมันเสียบไม่ลงนะครับ เพราะเป็นการบังคับเสียบต้องพลิกอีกด้านหนึ่งมันถึงจะเสียบลง เห็นไหมครับ เพื่อต้องการจะให้สาย L เนี่ยตรงกับสวิตช์ของเครื่องใช้ไฟฟ้า เวลาปิดสวิตช์จะได้ไม่มีไฟไปรอที่ตัวเครื่อง